ครูเก๋แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ก่อนอ่ะยืนโอ้ยสินิ่งให้กูบ่นอ
<laughs>
ยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวครูเก๋มาเดี๋ยวครูเก๋มา
ในปารมีไปตรงไหนโอ๊ยปารมีตามหายาย
ตอนนี้ นะคะเดี๋ยวพอดีเราจะต้อง
หาแล้ว
รอท่านประธานนะคะที่จะมาเปิดนะคะ
ไม่ได้ใส่แว่น
ก็
เยี่ยมมากเลยหนูเดินข้างหน้าหนูถือป้าย
เรามาทำข้อตกลงกันก่อน นะคะช่วงนี้ก็คือจะให้นักเรียน
อ่ะพี่ปาน่ะพี่ปาไม่ได้เลยพี่ปาน่ะตามไหนเนาะ
พัก นะคะ
อ่ะพี่ปาไปไหน่
แต จะมีการแข่งขันในระดับ อนุบาล
พี่ปาคร
นะคะในอันุบาลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็อนุบาลสองอนุบาลสามของ
บ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอลามณีอลามยืนนี้รถไอติมสิมา
โรงเรียน นะคะ ให้เรียบร้อยฉะนั้นครูขออาสา ทิมพิกามาหรือยังคะทิมพิกาเข็มชุดของเค้ก นะคะมาหาครูด้วยนะคะจะให้ไปจุดรายงานตัวสี่คนเส้นชัยสองคนนะคะแล้วก็จุดละมอบเหรียญรางวัลอีกสองคนส่วนหนึ่งก็ปฏิคมช่วยคุณครูด้วยนะคะ
อ๋อยายช่วยยายยายต้องไปตรงนี้อ๋อหนูก็ไปกับยายด้วยหนูต้องอยู่ตรงกลาง
ศูนย์ครูเก๋คะ ครูเก๋สามารถที่จะ
อ่ะหนูอยู่ตรงกลางครับ เอาเลยเท
คือเราจะเปิดทีหลังอ่ะ